กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม พี่น้องก็ได้มาพบมาพ้อกับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็มากับแขกรับเชิญนะครับผม โอ้
บ่แม่นไอ้
หันหน้ามา
บ่แม่นหยังก่อน บ่แม่น สปป.ลาวเลย
แขกรับเชิญนะครับผม อาจารย์วัดนะครับผม เพิ่นมาทดลองงานนะครับผม เซียนพะเนียดนะครับผม จาก
สวัสดีครับ
เพิ่นมาทดลองงานนะครับ สิหัดเล่นนกดินนะครับผม <laughs> เพิ่นว่ามาเบิ่ง ให้เบิ่งนำแหน่มันเป็นแนวใดเพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยเห็นนะครับ เขาคือซาคือลือแถวว่าสายเซิงต่อนกหมานเพิ่นว่า เฮาก็มาฮอดหมายนะครับผม หมายก็เป็นบ้านดงกระชูนะครับผม
อำเภอน้ำยืน
อำเภอน้ำยืนนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทยนะครับผม เพราะว่าบางคลิปที่ผมลงไป ผมก็ถืกด่าก็มีว่า คนบ่มีจังหวัดเพิ่นว่า บอกอำเภอก็บ่แล้ว ต้องให้บอกจังหวัด บอกจังหวัดนำบ่แล้ว ต้องบอกว่าประเทศไทยอีกนะครับผม เพิ่นจั่งสิเข้าใจนะครับ อันนี้มันยังเหี่ยว มันยังสิห่ม อู้ครับ บรรยากาศหมายสุดยอดนะครับผม
ขออนุญาตใส่นกนะครับ
หิมห้วย หิมฮ่อง หิมหยังก็ หิมโดมเนาะ หิมโดมนะครับผม พู้น นกก็ขันหลายๆครับ นกป่าขันหลายอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่านกต่อสิขันหรือบ่ขันนะครับ มากับเจ้ากองบินคือเก่าล่ะครับผม อาวุธหนักของค่ายเฮานะครับผม เจ้ากองบิน โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเด็กฝึกงานที่ใส่นกนะครับผม
ใส่แล้วบ่
อันนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกแป๊บนึงนะครับ ครับผมอาจารย์ นกป่าเข้าร่วมเจ้ากองบินแล้วนะครับ นกป่าเสียงใหญ่ครับผม ป่าเสียงใหญ่ เสียงใหญ่ ต้องรอลุ้นนะครับผม จะร่วงหรือบ่ร่วงนะครับ ตอนนี้กำลังเถียงดีอยู่ครับ กันอย่างหนักครับผม รอลุ้นแล้วครับผมอาจารย์ ว่าจะหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ลักแหลกแหกหมานบ่
แดดกำลังออก กำลัง
แดดสิไล่ดากครับผมกัน โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวลุ้นๆ มากันครับผม แต่เก่าตัวใดเข้าร่วมนี่บ่รอดยากนะ ร่วงแล้วครับผมอาจารย์ ร่วงแล้วครับ เลี้ยวมาพอดีครับ นกป่าร่วง ยังไง เต็มตีนบ่ เข้าไปใกล้มันเด้อ มันกองบินมันตีดีสิได้มึง
ของเจ้า
ตบเอามึงหูหักเด้ กองบินสายตีเด้
อยู่ไกลของเขาเถอะ แม่ง
ถึกแล้ว ถึกแล้ว
ถึกแล้ว
เก็บของมันเลย เรียบร้อยครับผม แล้วก็มาพอแล้วนะครับผม แล้วสิลงมากินนกต่อของกัน ลงจังหวะแล้วมาพอดีนะครับผม กองบินสายหมานจัดอีกแล้วครับผม เรียบร้อย มุนอุ้ยปุ้ยบาดนี้ขึ้น โอ้ เรียบร้อยครับผม เสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่ โอ้ แล้วกะหลายพี่น้อง อาจารย์ โอ้ ขึ้นของกันมุนอุ้ยปุ้ยทั้งสองหลักเลยบัด <coughs> ขึ้นหมานสายเซิงจัดให้คือเก่าคือเดิมนะครับผม เต็มข้อครับผม ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับ
ไปเลี้ยงคู่มา
เฮ้ย บ่วงเฮาที่บัดนี้ ของกันทั้งสองอันเลย กำขาไว้อาจารย์ โอ้ แล้วก็มาพอแล้วพี่น้อง สุดยอดครับผม เสียงใหญ่คารมครับ สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ แล้วพี่น้องพุ้น ว่าอยู่ตอนที่นกลงมานั้น นกต่อนอนนะครับผม นกต่อนอน แล้วมานกต่อนอนแอ่งแม่ง นกป่าลงมานะครับผมอาจารย์ โอ้ ผมก็ลุ้นขนาด แล้วก็หลายครับพี่น้อง มาแล้วครับผม เจ้ากองบินจัดให้แล้วนะครับ ลักแหลกแหกมัน อู้ นกหลาย ไอ้วัดนึง มาวน น่ะ น่ะ สีเขียวมันบ่
สีขาว
สีขาวของผมเลย สีขาว โอ้ พี่น้อง หมานแล้วครับ โอ้ย แล้วก็หลายคัก ใครอยู่นกต่อยังขันให้อยู่ ขันไปนำนอนไปนำนะครับผม นกต่อก็ดี ถึงขันถึงนอนนะครับผม ปันยังหมานอยู่ สุดยอดขึ้นแนวนี้แก้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกปลดขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผม ยุงอุ้ยปุ้ยครับผม งานนี้เขาก็จะแกะกันยาวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกครับผม เก็บนกไปที่เรียบร้อยนะครับผม เราก็จะเดินทางย้ายไม้แล้วครับ พอดีมาผสมงัวอยู่นี่นะครับผม ก็เลยเอานกมาใส่นำครับ ใครอยู่ลักแหลกก็แหกหมานให้แล้ว กองบินสายหมานตัวจริงนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่รถนะครับ โอเคนะครับ เซียนพะเนียดนะครับ
ใช่เลยครับ
<laughs> มาแล้วครับ มาแล้ว บรรยายคารมให้พี่น้องเขาฟังหน่อยอาจารย์ คารมนกตัวเฉลยเท่าเฮาได้ไหม
คารมบางๆ บ่หนาปานใด
คารมบางๆ เสียงเลยครับอาจารย์
เสียงกลางๆ ไปหาใหญ่ ถ้าเพื่ออยากมักไปเลี้ยง ไปฟังเสียงก็พอได้อยู่
เบ้ย สุดยอดเห็นบ่
ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางย้ายหมายแล้วครับผมอาจารย์ ไปทางนกไหลกันนี่คือนู่นนะ เดี๋ยวจะพาไปใส่มันอยู่หน้าตะเบิ่ม โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นหมายต่อไปนะครับ ครับผม เราก็มาฮอดหมายต่อไปนะครับผม พอดีเก็บนกแล้ว อาจารย์เจมส์มันก็โทรหานะครับ ว่าให้มาเก็บอ่างเบิดเนี่ยนี่เพิ่นว่า ก็เลยพากันออกมาฮับอาจารย์เจมส์มาก็ออกมาฮอดหมายแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการแสดงนะครับผม เอาขากล้องมันไปเลยครับ อาจารย์เจมส์นะครับผม
ครับ ให้พี่มันจัดการนะครับ มันมีของดีบ่
มาแก้แค้นให้เพิ่นนะครับ เพิ่นว่ามาไม่ลงยังไงบ่ถืกบ่วงจักเทื่อเพิ่นนะ
ให้ช่วยพี่ครับ
อ่างเบิ่นบ่ติ
อ่างเบิ่น อ่างเบิ่นครับ
อ่างเบิ่นนะครับ ผมถ้าลุ้นกันนะครับผมพี่น้อง สภาพไม้นี่ก็จะเป็นเหมือนคำบอนนะครับผม บ้านคำบอน อำเภอนาจะหลวยนะครับ
จังหวัดอุบลพร้อมนะครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทยนะครับผม ทวีปเอเชียนะครับ
40 องศาล้วนๆ แดดคือแฮงครับ 36 องศาเลย
บรรยากาศสวยๆ นะครับผม นี่บ่ครับ มันอยู่นี่บ่
เนี่ย นี่ฮ่มพอดี
เดี๋ยวไปหาเล็งเบิ่งฮ่มสวยๆ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็ถ่าลุ้นไปนำกันนะครับผม ว่าจะพ้อโตนบ่วันนี้ ครับผมอาจารย์ เฮาก็มาฮอดอีกหมายหนึ่งแล้วนะครับผม มีเสียงนกขันอยู่ครับอยู่นี่ หมายนี้ก็จะเป็นบ้านตูมนะครับผม บ้านตูม ตำบลตูม อำเภอนาจะหลวยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อยบัดนี้ อากาศบ่ค่อยร้อน ผมว่าน่าจะไคกว่ามันแดดนะครับ อากาศเริ่มดีแล้วนะครับผม นกตอนก็จะเล่นดี นกป่าก็หาวอยู่ครับผม ได้ยินเสียงเรียกเสียงขันอยู่ครับ นกขาบก็หลายหลาย นกต่อมันสิขันให้บ่เนี่ย มันสิบ่ย้านนกขาบซะบ่ งัวก็หลายนะครับผม งัวแนมมึงหน้าผมพะวอพะแวะ โอ้ เสียงนกคู่ใส่กันอยู่ไหมครับ อยู่ข้างบนอยู่นะครับ เป็นตางัวเพิ่นแล่นหนีซะเนาะมัน นะครับ เราก็จะใส่ดีปะ นี่ปะ ดึงกลางงาหน้านี่เลยปะ หาหม่องเหมาะๆ ครับ เห็นนกเขาแล้วครับผม เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเคครับผมพี่น้อง อาจารย์ เอานี้ได้ป่าวะ มีนกบินอยู่นะครับผม ตกใจผมบินลงไปข้างล่างเลยนะครับ มันก็จะไปหอดใจ แฟบ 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 เข้าต้นนี้นะครับผม โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกแป๊บหนึ่งนะครับผม จั่งมาลุ้นนำกันนะครับ ร่วงแล้วครับผม ร่วงแล้ว ลุ้นๆ ครับผม ว่าจะเข้ามาหาคืนบ่ นกป่าเสียงน้อยครับตัวนี้ เอา เอา ขยับเข้ามาแล้ว ขยับเข้ามาแล้ว เอาลูกกองบิน จัดแต้มสองเดี๋ยวบ่เฮา แดดก็ออกข้อแดดบัดนี้ เอา ยับมาหาคืนแล้วครับ เข้ามาหาคืนแล้วครับ เรียบร้อยครับผม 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 กองบินจัดแต้มสองครับ กองบินจัดแต้มสองแล้ว นกป่าเสียงเล็ก ป่าเสียงเล็ก นกป่าเสียงเล็ก เรียบร้อย จัดหนักจัดเต็มนะครับผม กองบินจัดแต้มสองนะครับผม บ่รู้ว่ากล้องจะตัดหรือบ่ตัดนะครับผม เพราะว่ามันตั้งตากแดดนะครับ นี่ครับเจ้ากองบิน เดี๋ยวชมเฉลยสวยๆ นำกันนะครับผม ทางไหนเนาะบัดนี้ อึ๊บ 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 ให้กำขาแน่ ขึ้นหมานสายเซิงจัดให้คือเก่าแล้วครับผม เต็มคออีกแล้วครับ บ่มีสิทธิ์รอดคันแนวนี้ เต็มคาราเบล โอ้ นี่ครับ เชลยสวยๆ นะครับผม เสียงเล็กนะครับ จุดจวดนะครับผม สำหรับคืนมันหมานคมๆ ของสายเซิงเฮานะครับผม จัดหนักจัดเต็ม แต้มสองครับผมมื้อนี้เจ้ากองบิน หาตรงนะ กองบิน เอาละ จัดไป โอเคครับผมพี่น้อง อาจารย์เจมมาจับนกซอยนะครับ
จับบุญแดงๆ นะครับ
โอ้ แล้วมาอีกก็ย้อนมันหอกอูกๆ อยู่ นี่นะครับผม กองบินนะครับ ฟาดลูก ฟาด
ห้าตีเท่าไหร่เขาปลา
ขออนุญาตเก็บนกแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวจะเช็คเบิ่งกล้องตัวนี้นะครับผม ว่ามันจะตัดหรือบ่ตัดนะครับผม เนี่ยก็ 50 50 นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับผม โอเคครับผมพี่น้อง เก็บนกแป๊บนึงครับผม ครับผมอาจารย์ ไม้นี่ก็เหี่ยวนะครับผม เฮาก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะครับผม สกอร์กับกองบินสองแต้มคือเก่าแหละครับผม จุดจวดนะครับ เจ้ากองบินมื้อนี้ ว่าจะเอาแต้มสามเมื่อกี้นี่ ลงมาแล้วก็ลงมาทั้งสองตัวนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียลงมาฮอดมาเซิงกัน ฮ้องโอ้โลด ก็บ่หัวซานกต่อเลย ว่าก็ย่างหากินไปเลยนะครับผม ผมละลุ้นจนว่าที่หูดากหยุ่มแยะหยุ่มแยะอยู่ครับ ว่าจะจัดแต้มสามนะครับผม เมื่อกี้ลงมาสองตัวว่าจะจัดแพ็คคู่อยู่ บ่ได้ บ่ได้พอโตนะครับผม ตอนนี้เทิงต้นไม้ก็เถียงดีดีครับ ทั้งเทิงขัดเทิงหนุนนกป่าก็ดี นกแม่ลงมาก่อน บ่นกผู้ลงมานำก้น ลงมาเซิงกันแล้วก็ย่างหากินไปเลย เงียบกริบบัดนี้
แห้งแล้วก็กิน
แห้งเงา โอเคครับ เฮาก็สิโง่โค้งกันแล้วแม่นตาวเมือ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนำเด้อครับผม ก็สำหรับคืนมันหมานคมๆ ครับ เฮาก็ยังมีแบ่งคือเก่านะครับผม ให้อาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ้งก้างกระแลบแก็บกันเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม โทรเข้ามาเว้าจาจ้าจิจ่อยกันนะครับผม บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับผม โทรมาเล่นมาคุยกันซื่อๆ ก็ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้นะครับผม ก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จันวัดครับผม ไปชมคลิปของเจ้ากองบินกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวแรกเนาะ เดี๋ยวจะเอาคลิปตัวแรกให้เบิ่งนะครับผม ตัวสองนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงในหน้าเฟซบุ๊กผมนะครับผม ให้อาจารย์ท่านใดอยากติดต่อผมทางเฟซบุ๊กก็พิมพ์ว่าต้อมแล้วก็จุดศูนย์กีฬาหนองนาคำนะครับผม ชื่อเฟซบุ๊กผมนะครับผม พิมพ์ว่าต้อมแล้วก็จุดศูนย์กีฬาหนองนาคำนะครับผม โอเคครับผมพี่น้อง ไปชมคลิปของเจ้ากองบินกันเลยนะครับผม สองแต้มครับผม กองบินแก้ว เดี๋ยวมาคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะลงกินนกต่อพร้อมกัน ลงจังหวะแล้วมาพอดีนะครับผม กองบินสายหมานจัดอีกแล้วครับผม มันอุ้ยบัดนี้ขึ้น โอ้ เรียบร้อยครับผม เสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่ โอ้ แล้วกะหลายพี่น้อง อาจารย์ โอ้ ขึ้นของกันมุนอุ้ยปุ้ยทั้งสองหลักเลยบัด <coughs> ขึ้นหมานสายเสื่องจัดให้คือเก่าคือเดิมนะครับผม เต็มข้อครับผม
ใครอยากได้
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับ
ใครอยากได้ไปเลี้ยงโทรมา
อุ้ย บ่วงเฮาที่บัดนี้ ของกันทั้งสองอันเลย กำขาไว้อาจารย์ โอ้